บาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชนิพนธ์เพลงไว้สามเพลงเพลงแรกก็คือราตรีประดับดาวเขาเพลงที่สองคือเพลงเขมรล่อองค์เถาเพลงที่สามคือเพลงหัวโครงคลื่นกระทบฝั่งสามชั้น ไม่ได้ทรงแต่งเพลงแค่สามเพลงเท่านั้นบทร้องยังไม่ออกก็ปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้า เมื่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีวงดนตรีส่วนพระองค์ที่จะทรงดนตรีทรง มีรับสั่งวงดนตรีไทยนี่จะทำให้มันใหญ่ขึ้นคนเหมือนกับออเคสตราฝรั่ง ไหวไหม ดนตรีเหมือนสายฝรั่งหลวงหนักแน่นเป็นเรื่องเป็นราว มากกว่าสมัยรัชกาลที่หกเยอะมากเลย เด็กที่มาเรียนในสมัยรัชกาลที่เจ็ดเก่งหมดเลยทุกคนไปเป็นหัวหน้าวงดนตรีใหญ่ๆได้หมดขณะที่เราไม่มีอะไรเลยพยายามที่จะรักษาให้ใช้จ่ายน้อยที่สุดเนี่ยก็ยังมีวงดนตรีถึงสามวง ไม่ใช่ว่าท่านเนี่ยครองราชย์เพียงแค่ แปดเก้า ปีแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเหลือนะไม่จริงเลย มีอะไรเหลือเยอะมาก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ STOUstorian Podcast ค่ะ ในรูปแบบรายการใหม่ที่เราจะนำเสนอบทสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิในด้านจดหมายเหตุและสารสนเทศ อัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ อยู่กับดิฉันนางสาวภัทรวดีพลบุญ นักเอกสารสนเทศ สำนักบรรณสารสนเทศ หรือห้องสมุดมสธค่ะหากกล่าวถึงบุคคลสำคัญทางด้านวงการดนตรีไทย หลายท่านคงนึกถึงศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์พูนพิศ อมาตยกุล นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ วิชาความผิดปกติของการสื่อความหมาย โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ และท่านค่ะก็เป็นอาจารย์ผู้ค้นคว้าในเรื่องเกี่ยวกับดนตรี รวมถึงเป็นผู้บุกเบิก เรื่องการศึกษาค้นคว้าทางด้านดนตรี ในระดับอุดมศึกษาด้วยค่ะด้วยความสามารถที่เป็นที่ประจักษ์ของท่านอาจารย์นะคะ ก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นศาสตราจารย์สาขาดนตรี เป็นคนที่สามของประเทศไทย และเป็นคนแรกของมหาวิทยาลัยมหิดล ท่านมีผลงานทางด้านวิชาการทางด้านดนตรีเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ เป็นนักวิชาการสาขาดนตรีวิทยา และเป็นที่ปรึกษาของวิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลอีกด้วยค่ะ สำหรับใน อี พี นี้นะคะ เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีในรัชกาลที่เจ็ด ตลอดจนความประทับใจนะคะ ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดด้วยค่ะ กษัตริย์ผู้ทรงโปรดปรานในดนตรีทั้งไทยและก็สากล ตลอดจนพลิกวิกฤตสร้างโอกาสให้กับวงการดนตรีไทยและดนตรีสากลในประเทศสยามนะคะ โดยถ่ายทอดนะคะจากผู้ทรงคุณวุฒิอย่างศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์พูนพิศ อมาตยกุล ที่เกิดและเติบโตอยู่ในวังของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเหมวดีนะคะ พระราชธิดาในรัชกาลที่ห้า ทำให้นะคะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระราชวงศ์ตลอดจนเรื่องราวของดนตรีไทยนะคะ จากในวังด้วยค่ะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยประสูติปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ในพระบรมมหาราชวัง ช่วงที่ทรงพระเยาว์เนี่ยท่านก็เล่นเหมือนเด็กๆทั้งหลายแหล่เนี่ยแต่ว่าเสด็จพระองค์เหมเนี่ยท่านโตมาด้วยกันท่านเล่าให้ผมฟังว่า ในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นเนี่ยเจ้านายเล็กๆเนี่ยได้แต่เล่นซนกันเท่านั้นเลยแต่อาจจะมีเครื่องดนตรีที่เอามาทิ้งไว้ที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทไว้ให้เล็กๆเนี่ยเล่นกันอยู่คืออังกะลุงสำหรับรัชกาล ที่เจ็ดนี่เราไม่เห็นพระรูปทรงเครื่องดนตรีเลยแต่มาพบว่าเมื่อตอนที่เสด็จทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้วเนี่ยในสมัยรัชกาลที่หกอ่ะท่านทรงหัดไวโอลินและทรงเรียนไวโอลินที่นั่นเพราะฉะนั้นก็ทรงสีสอได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าเมื่อท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วจึงมีพระบรมรูปทรงซอด้วงอยู่รูปเดียวเท่านั้นเองที่เราได้เห็นแต่ว่าในรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยท่านโปรดเครื่องดนตรีฝรั่งอันนี้เรารู้ได้ทันทีเลยว่าในช่วงระยะเวลาที่ประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยท่านคงสนพระทัยดนตรีฝรั่งมากทีเดียวเพราะว่าเมื่อท่านเสด็จกลับมาเมืองไทยแล้วท่านซื้อแผ่นเสียงเพลงฝรั่งกลับไปเยอะมากเป็นแผ่นเสียงประเภทไขลานที่เราเห็นเนี่ยนะครับมีทั้งเพลงของเบโธเฟนของบาคของเดโวชาร์ของเบลโซน เยอะแยะ เมื่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีวงดนตรีส่วนพระองค์ที่จะส่งดนตรีจนกระทั่งประมาณสักหนึ่งปีหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์เนี่ยหลวงประดิษฐ์ไพเราะก็ได้จัดวงดนตรีถวาย ซึ่งวงดนตรีเนี่ย เรียกว่าเป็นวงมโหรีหลวงเป็นวงส่วนพระองค์เลยทีเดียว ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงมีที่ประทับทรงสอด้วง นะฮะบางทีก็ทรงสออู้ อาทิตย์หนึ่งก็อะไรครั้งทีเดียว จะต้องยกวงไปถวายตัวแล้วก็ไปเล่นด้วยกันที่ พระที่นั่งอัมพรสถานยังมีวงดนตรีอีกสองวงที่เจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์จัดถวาย เป็นวงดนตรีข้าราชบริพาร อันหนึ่งเนี่ยเป็นวงดนตรีผู้หญิงล้วนเลยซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระยาสนอดุริยางค์ทั้งหมด มีอาจารย์เจริญใจสุนทรวาทินเป็นคนตีระนาดเอกมีป้าเชื่อมสุดาเขียววิจิตรมีครูช่ำช้อยเข้าไปบรรเลงถวายซึ่งจะบรรเลงทุกวันพุธจะต้องแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีเขียวขึ้นไปส่วนวงที่สามเนี่ยเป็นวงดนตรีที่ใช้ในราชการ โดยเฉพาะเลยนะฮะสำหรับเวลาเล่นละครทรงละครดึกดำบรรพ์หรือละครรำหรือเอ่อเป็นการละเล่นสนุกสนานอะไรต่างๆเนี่ยมีวงดนตรีวงหนึ่ง เป็นวงดนตรีของเราผู้ชายคือมหาดได้ขึ้นไป บาทเสด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชนิพนธ์เพลงไว้สามเพลงเพลงแรกก็คือราตรีประดับดาวเขาเพลงที่สองคือเพลงกเมล่อองค์เถาเพลงที่สามคือเพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่งสามชั้นทุกคนจะรู้แค่นี้ เพราะเหตุว่าอะไร เพราะเหตุว่าเล่นซ้ำซากกันวนกันอยู่เราเป็นเพลงเอกทั้งสามเพลงแต่ที่สำคัญก็คือ ราชบัณฑิตยสถานได้มีการบันทึกเสียงเพลง พระราชนิพนธ์ทั้งสามเพลงนี้ลงบนแผ่นเสียงโดยห้างพาโลโฟน ของเยอรมันจำนวนหนึ่งเนี่ยถวายขึ้นมาเป็นของหลวงแต่จำนวนหนึ่งเนี่ย เอาไปก๊อปปี้แล้วขายอีก ผ่านห้างตรากระต่ายของนายตองอีกชวนเพราะฉะนั้นเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งสามเพลงนี้จึงแพร่หลายทุกคนรู้จักแต่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ได้ทรง แต่งเพลงแค่สามเพลงเท่านั้น ท่านยังทำเพลงอีกเพลงหนึ่งไว้แต่ไม่แพร่หลายคือเพลงสาริกาชมเดือนเถาคุณเชิมช้อยดุริยพันธ์เล่าให้ผมฟังว่า บทร้องนั้นเป็นบทร้องเก่าว่าอย่างไรเล่าเจ้าสาริกาแก้วไม่เอ่ยแอวไปอีกเล่าท่านเจ้าห้องเพราะรู้ข่าว ว่าจะเข้ามาฟังลองจะขอถามนามน้องสกุณี นี่ก็คือบทเพลง สาริกาชมเดือนสามชั้นที่ทรงสดับครั้งแรก แล้วก็ทรงคิด ที่จะตัดอัตราสามชั้นลงมาเหลือสองชั้น แล้วก็ตัดสองชั้นให้มาเหลือชั้นเดียวเป็นเพลงขนาดเล็กๆสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วทดลองแล้ว บทร้องยังไม่ออก ก็ปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้า ทรง มีรับสั่งกับ หลวงประดิษฐ์ไพเราะว่า วงดนตรีไทยนี่จะทำให้มันใหญ่ขึ้น เกินกับปี่พาทย์เครื่องใหญ่หรือมโหรีเครื่องสายขนาดใหญ่ได้ไหม ให้มันสักสามสิบสี่สิบคนเหมือนกับออเคสตราของฝรั่ง ไหวไหม หลวงประดิษฐ์บอกว่า ทำถวายได้แต่จะต้องฝึกมาก เพราะว่าจะต้องกำหนด แนวการบรรเลงของทุกคนให้เป็นระเบียบเมื่อมีการปรับวงก็ทำให้จำเป็นจะต้องมี conductor หรือวาทยกรเกิดขึ้น ก็ยังไม่ทันจะทำถวาย ก็เปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อจะสร้างวง เครื่องสายฝรั่งหลวงขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยเจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์ ก็ให้ตาม ปีเตอร์ไฟคือพระเจนดุริยากลับมาสร้างวงเครื่องสายฝรั่งหลวงแล้วก็สำนักงานเนี่ยอยู่ที่สวนมิสกวันก็เริ่มรับนักเรียนรุ่นแรกเข้ามาเลยเมื่อสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงมีแนวความคิดว่าจะอัดเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีร้องประสานเสียงอะไรต่างๆนานาเนี่ย ลงแผ่นเสียงราชบัณฑิตรวมทั้ง จะมีการเขียนโน้ตเพลงไทยเดิมเพลงหน้าพาทย์เพลงโหมโรงเช้าโหมโรงกลางวันโหมโรงเย็นอะไรต่างๆนานาเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยจะเขียนเป็นโน้ตสากลเป็นบรรทัดห้าเส้นหมดเลย พระเจนดุริยางค์ก็ยกลูกศิษย์ทั้งกองเนี่ย มาช่วยเขียนโน้ตเพลง ได้ราชการทันทีเลยดนตรีสากลก็เป็นเนื้อเป็นหนังผมเรียนให้ทราบตามตรงเลยว่าหนักแน่นเป็นเรื่องเป็นราว มากกว่าสมัยรัชกาลที่หกเยอะมากเลย นะเพราะเด็กที่มาเรียนในสมัยรัชกาลที่เจ็ดช่วงระยะเวลาเพียงแปดปีเนี่ย เก่งหมดเลยทุกคนเลยเมื่อสิ้นรัชกาลที่เจ็ดแล้วเนี่ยไปเป็นหัวหน้าวงดนตรีใหญ่ๆได้หมดหลังจากรัชกาลที่เจ็ดสละราชสมบัติไปแล้วพระเจนดุริยางค์ท่านเลยกลายเป็นบิดาของวงฐานอากาศวงตำรวจวงกรมศิลปากร ตลอดชีวิตท่านท่านก็ถวายงานรัชกาลที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้า คือตัวพระเจนดุริยางค์เนี่ย ก็คือ product ของรัชกาลที่เจ็ดนั่นเอง นักดนตรีในวงเนี่ยก็กลายเป็นครูไปสอนที่อื่นๆต่อ เพราะฉะนั้นงานดนตรีประเภท ดีดสีตีเป่าเนี่ยทางดนตรีสากลเนี่ย มันก็ได้ผลประโยชน์จากนักดนตรีของกรมมหรสพของรัชกาลที่เจ็ดไปเป็นครูตามบ้านต่างๆนานา ไปเป็นนักแต่งเพลง หลายคนที่เราอาจจะรู้จักอย่างเช่นครูสไลไกรเลิศเนี่ย ก็เป็นลูกศิษย์พระเจนดุริยางค์เป็นคนที่สร้างสุเทพวงศ์กำแหงขึ้นมาจนตั้งเป็นตัวเป็นตน สร้างชรินทร์นันทนาครขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนก็ได้สอนคนอย่างสมานกาญจนผลินเนี่ยก็เลยกลายเป็นเจ้าพ่อเพลงหนังเพลงละคร มาทำงานร่วมกับเพื่อนของท่านอีกหลายๆคน นะ ในที่สุดก็เป็นนักแต่งเพลงขนาดใหญ่ นะทำเพลงให้กับโรงละครอะไรต่างๆนานาอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้น วงดนตรีฝรั่งหลวงเนี่ยของรัชกาลที่เจ็ดเนี่ย สร้างกำลัง คน ขึ้นมาให้กลายเป็นครูดนตรีไทยสากลต้องถือว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงพลิก วิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วก็กลายเป็นสืบทอดไปจนถึงทุกวันนี้เป็นอย่าง
STOUstorian Podcast เรื่องเล่าจากจดหมายเหตุและสารสนเทศอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาระดีๆที่ฟังได้ทุกที่ทุกเวลา